ไล่แล้ว ไม่เป็นตั้ง9 ปี
โอ้เบิดบ่หน่อย
จ้า
ครับครับ
อ๋อนี่บ่อยู่รถน่ะ
ครับครับ
รถเล่านะ
เพราะว่ารถเล่า63
โอ้42กับ60งวดนี้
นั่นล่ะแล้วว่าเราบอก42กับ60
เอาคือเว้าค่อยเว้าหน่อยแต่ตัวใดก็ย้ำให้อีกเนี่ย
อันกูบ่บอกเลขวัดนี่
แม่นเจ้าละบอกนะ
แม่น
บอกเทื่อนึงแล้วจะให้บอกรู้แล้วบ่ขัง
ว่า42กับ60
ไปนั่งไปนั่งก่อน
อ่ะพี่น้องมื้อนี้มาให้หลวงปู่หลวงตาหลวงปู่สมกวิสโร เจิมรถเจิมป้ายขาวให้นะครับ ได้ป้ายขาวแล้วจังมาเจิมป้ายแดงมันยังบ่ทันแม่นป้ายเฮานะครับบัดนี้แม่นป้ายเฮาแล้วนะครับมื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับออกวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับ ได้ป้ายขาวมาแล้วนะครับบัดนี้หลวงปู่หลวงตาหลวงปู่สมกวิสโรนะครับ นิมนต์หลวงปู่หลวงตามาเจิมให้นะครับ เจิมรถเจิมเป็นมงคลให้นะครับ ผมให้เป็นมงคลนะครับ ตอนนี้รอปู่อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปู่จะออกมานะครับ กดประตูไว้ปู่เด้อน้องบูม
มันแดดบ่คือบ่ครับออกมาห่มเนี่ยพาปูฮ้อน
ก็ย้ายเข้ามาแต่แม่สัน
ง่ายมาห่มนี่
ย้ายมาอีกบูม
นั่นมัน
ไปจับแขนหลานไว้ มันสินำมาเนี่ยเอายับก็มาห่มให้ปู่ได้
นี่มานี่สิออก19กับ09
ก็นั่นละ
เนี่ย 1909 1
ดังดินี่กินเก่ามันดังดิ
1909จัดรถ
พี่หนูนั่งอยู่ตั้งนั้นเหรอลูก เอาถุงผ้าถุงลง ถุงผ้าถุง
ขึ้นทั้งหลังดอก
เอาก็บ่ให้เอาค่าหันสิอาบบ่น้ำเราก็มีเวลาอยู่ดอกหลังจากเจิมก็อาบให้เราอาบให้
รถน้ำมันต์แล้ว
ฮะ
เพิ่นสิไปคุ้มรถดิเพิ่นสิไปเบิ่งงานดิเวลางานเนาะ
เอาบ่เป็นหยังดอกปู่เราก็ผูกแขนให้แล้วล่ะ
แขนแล้วน้ำมนต์ก็คันอยากอาบน้ำต้องมามื้อเพิ่นน่ะ
ขึ้นป้ายเมื่อวาน เอารอปูนะครับ รอปูแป๊บหนึ่ง ขณะที่รอนะครับ พี่น้องก็ ขออนุญาตบอกบุญหลวงปู่ไปนำนะครับ วันที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับ ปู่จะวางศิลาฤกษ์แล้วก็ยกเสาเอก นะครับ อุโบสถนะครับ ณ ที่วัดป่าพิสารสุทธาวาสนะครับ ปู่บอกว่าบอกบุญให้แน่เด้อว่าซั่น นะครับ ถึงโอกาสนี้ก็ขออนุญาต บอกบุญมายังพี่ยังน้องมายังญาติยังโยมนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะมาร่วม นะครับ วางศิลาฤกษ์อุโบสถ แล้วก็ เสาเอกอุโบสถนะครับ อยู่ ณ ที่ วัดป่า พิสารสุทธาวาสหรือว่าวัดหลวงปู่สมกวิสโรนะครับ ตอนนี้รอหลวงปู่หลวงตานะครับ หลวงปู่หลวงตาจะมาเจิมรถให้นะครับ ปู่มาแล้วบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อดี วันฟู
เจิมรถเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ รถเพิ่งออกใหม่ บ่ทันได้มาเจิมอยู่ ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาเนาะ ออกรถ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
ไล่เบิ่ง
จนจะเดือนหนึ่ง
เกือบเดือน เกือบเดือนแล้ว
บ่ได้เจิม
เพราะว่ารอป้ายขาว
รอได้ป้ายขาว
คันสิเจิมป้ายแดงก็มันก็บ่ทันได้แม่นของเฮา
พระซุ่มมาคุมงานให้กับเพิ่นบ่อยู่จักคนหั่น มหาสมศักดิ์ก็บ่อยู่บัด
โอ้ ปู่
ก็เลยมีแต่รถอยู่เดียว
ครับ ปู่ก็เทิงยากงาน
บ่ทันได้บอกกันรายละเอียด
ที่จริงมื้อนี้ปู่บ่รับเนาะ
เป็นมื้อ
แต่ว่าเฮาได้มาแล้วปู่ก็เลย
ก็เลยขอปู่เป็นกรณีพิเศษ พิเศษอีหลีเด้พี่น้อง โอ้
เดี๋ยวจะเปิดเบรกไว้ มันจะได้มันบนข้างๆ นี่แหม่คน
ครับ
มานี่เป็นป้ายจริงแล้วค่ะพี่น้อง ปู่เพิ่นเจิมให้นะคะ เป็นเอา
ปู่โจรเล่าขับรถเปลี่ยนบ่นี่พี่น้อง <laughs> เฮงรวยๆ ปังๆ เด้อ ปู่เอ้ย ให้ลูก
บ่ได้บอกผู้ท่าไปเบิ่งรถไปถ่าเนี่ย บ่ทันได้บอกกันหั่น สมมันบ่อยู่จักคน สมไข่เบิ่งแต่เก่า
ครับ
ยากไปเฮ็ดการเฮ็ดงานของไผของมันหั่น เอ้า
รถก็
มีมือจังซี่เนาะ บัดนี้ซั่น
รถก็เข้ามามื้อนี้พอดีที่ปู่
โอ้ แล้วจะมาอยู่มายับมันอีกซั่นนี่
ให้ปูเจิมรถให้พี่น้องให้ขับขี่ปลอดภัยให้คำให้คูณให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ ได้ป้ายขาวมาแล้วป้ายทะเบียนงามๆเอาไปลุ้นงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ 1009 นะคะ 1009 ตัวเลขนำโชค
ปู่กำลัง ประกอบพิธี นะครับ ป้ายทะเบียนกันนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อนะครับ1009นี่ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานั้นเลขนาออกไปแล้ว900บานนี้สิออก รางวัลที่หนึ่ง บานนี้
ได้ป้ายขาววันที่ใดฮะ
ได้ป้ายขาววันที่28
ได้ป้ายขาววันที่28เนาะ
28 กุมภา
นี่ไปออกเลขหน้า
ครับ
เลขหน้าเนาะ
แมน
900นะคะทะเบียนรถ1009
ครับ ครับ
ค่ะ
บัดนี้เมื่อนี้ เป็นงวดของวันที่16มีนาคม นะครับ เกิดเลยมาให้หลวงปู่หลวงตานี่ครับ เจิมให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานพระสัน นะครับ1009นะครับ
มันมาปูเจิมรถให้ ก่อนวันหวยออกพร้อมค่ะพี่น้อง ได้ไปทะเบียนรถไปรุ่น
รุ่น GR Sport
งวดวัน
ตัวท็อปโตโยต้านะครับ
ปูเพิ่นเจิมให้เป็น สิริมงคลจ้ะ มงคล คำพูดโชคลาภขับขี่ปลอดภัย ได้โชคได้ลาภพร้อมแนวทางตัวเลขงามๆเอาไป ซื้อจับลอตเตอรี่ งวดก้อนนี่ออกเลข หน้านะคะ3 ตัว900
โอ้ลายมืองามแต่ได้พี่น้อง
งามเนาะ
อ่ะนะครับ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้นะครับ ฝากตอนพี่ตอนน้อง เพื่อเป็นโชคเป็นหมางของไทเฮานะครับ พี่น้องโชคดีกันสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ